สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ร่วมเรียนไปกับนักเรียนด้วยค่ะ คุณครูแป้งนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง หนาวหรือเปล่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะ อากาศเย็นลง อุณหภูมิรอบตัวเราเย็นลง แล้วก็เริ่มที่จะมีลมนะคะ นักเรียนรักษาสุขภาพให้ดี อย่าให้ป่วยนะ อ่า แล้วก็เฝ้าระวังโรคอะไรเอ่ย โควิดนะ อ่า มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วแหละนะ เป็น new normal เราก็ชินเนาะ แล้วก็ไม่ประมาทการอย่าตก อย่าตื่นตระหนกจนเกินไป นะ ตรงกับอะไรเอ่ย หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ เรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ อ่า ใช่ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดค่ะ ไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นเรื่องการแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะ อืม แล้วก็ช่วงเวลาที่เราเรียนออนไลน์โดยที่ไม่ได้มาเจอกันในระบบห้องเรียนนะคะ นักเรียนบางคนก็อาจจะไม่ได้อ่านหนังสือนะ ว่าจะเป็นวรรณคดีลำนำหรือว่าหลักภาษาหรือวิชาอื่นๆนะคะ นักเรียนบางคนก็เรียนเยอะมากนะคะ ครูก็ให้กำลังใจแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมเอาเวลาว่างไปอ่านหนังสือด้วยนะ ทบทวนด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยคำว่าข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นมันไม่ค่อยจะมีบทบาทกับชีวิตเรามากนะ มีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยเพราะว่าเราคิดว่ามันห่างไกลเราใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้สังคมยุคดิจิทัลนะคะทำให้เราใกล้ชิดกับสองคำนี้มากมายนะคะ เอ๊ะ ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครู ข้อคิดเห็นมันเป็นยังไงนะครู วันนี้คุณครูแป้งนะคะ จะพาไปรู้จักกับสองคำนี้ จริงนักเรียนสัมผัสอยู่ทุกวันนะ แต่ว่านักเรียนอาจจะไม่ทราบว่ามันอยู่เป็นมันมันเป็นส่วนในชีวิตของเราไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนตื่นขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่เปิดข่าวให้ฟังใช่ไหมคะ เปิดข่าวให้ฟังก็จะมีการรายงานข่าว เมื่อมีการรายงานข่าวเขาก็จะนำเสนอข่าวผ่านอะไร หนึ่ง วี ที วี เอ่อ โทรทัศน์เครื่องรับอะไรนี่ใช่ไหมคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ต และบางทีเขาถ่ายทอดสด มันก็จะเปิดโอกาสให้คนพิมพ์ พิมพ์ข้อคิดเห็นได้ อ่า ทีนี้ เอ๊ะ มันคืออะไรนะครู วันนี้คุณครูแป้งพาไปรู้จักไปกันนะคะ มาแล้วอ่ะ อันนี้ครูเอาตามความหมายของพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ ที่จะบัญญัติความหมายของคำในภาษาไทย บอกทั้ง คำนะคะคำคำเขียนคำอ่านแล้วก็ความหมายนะคะ ข้อเท็จจริงคือ ข้อความหรือเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เป็นที่มาที่มีอยู่ตามจริง หรือเหตุการณ์ที่มีหลักฐาน หรือข้อวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริง นะคะ ส่วนข้อคิดเห็นก็คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของของข้อเท็จจริงที่ เป็นความรู้สึกนึกคิด ของคนที่คิดเห็นแทรกอยู่นะคะของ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 เราอย่างเราเป็น อย่างเวลาที่เราฟังข่าวแล้วเขาให้เราเสนอความคิดเห็นเราก็พิมพ์เสนอความคิดเห็นตามมุมมองของเรานะคะ ข้อคิดเห็นก็คือจะเป็นลักษณะของความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหานะคะ ส่วนข้อเท็จจริงจะต้องสามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐานยืนยัน มีสถิตินะคะ พิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่จริง ส่วนข้อคิดเห็นไม่สามารถสนับสนุนยืนยันได้ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้คุณครูจะเปรียบเทียบให้เห็น อ่า อันนี้ข้อเท็จจริงค่ะ ลักษณะของข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่งก็คือ เป็นความจริงตามธรรมชาติ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ สองคือมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดขึ้น สาม มีความสมเหตุสมผล สี่ มีหลักฐานอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะคะ อันนี้คือลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นค่ะ หนึ่ง เป็นความคิดเห็นส่วนตัว สอง แสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึกของผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะคะ สาม ลักษณะที่สามก็คือแสดงการคาดคะเนนะคะ อ่า สี่ แสดงการเปรียบเทียบ ห้า เป็นคำแนะนำข้อเสนอแนะ อันนี้คือลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ อ่า อันนี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริง หนึ่งคือมีความเป็นไปได้ สอง มีความสมจริง สาม มีหลักฐานเชื่อถือได้ และสี่ มีความสมเหตุสมผล อ่า อ่ะ ข้อคิดเห็นเห็นไหมคะ อันนี้ครูแยกให้เห็นภาพชัดเจน แสดงความรู้สึกใช่ไหม ข้อที่หนึ่ง อย่างเวลาที่เราอ่านข่าวนะ อ่ะ ครูยกตัวอย่างข่าวเลย เอาข่าวบันเทิงแล้วกันนะ ใกล้ตัว อ่ะ นะ เลิกฟ้าผ่าของเวียกับ พี่เวียกับพี่เบลล่า ใช่ไหมคะ อ่ะ ข่าวออกมาแล้ว ส่อเลิกฟ้าผ่า ทีนี้ เรายังไม่ทราบว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่เป็นความจริง เราจะต้องรอให้สองฝ่ายออกมาพูดใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มีข่าวออกมาพูด อ่า มาบอกแล้วนะเออเขาเลิกกันจริงๆคือคนที่ออกมาพูดก็คือคนคนนั้น มาพูดถึงเหตุการณ์นั้นจริงๆทีนี้ข้อคิดเห็นล่ะทุกคนก็จะไปคอมเมนต์คอมเมนต์ก็คือการแสดงความคิดเห็น หนึ่งลักษณะของความคิดเห็นจะต้อง แสดงความรู้สึกแสดงการคาดคะเนมีการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยก็คือการเปรียบเทียบนะคะความหมายเดียวกัน แล้วก็เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นความคิดของผู้พูดหรือผู้เขียนเองนะคะลักษณะของความคิดเห็นนะอ้าวคุณมีตัวอย่างไหมมีนะคะ อ่ะ นักเรียนจะเปิดหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะคะที่มันเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตอ่านให้ฟัง อ่ะอันนี้เดี๋ยวคุณครู ยกตัวอย่างนะคุณครูยกตัวอย่างให้ฟังก่อนอ่ะตัวอย่างแรก ประโยคที่ว่า กตเวที หมายถึงสนองคุณท่านเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง อ่ะให้นักเรียนตอบค่ะ ตอบติ๊กตอกอ่ะ คุณครูมีหัวข้ออยู่แล้วเนี่ยว่าตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงลักษณะของข้อเท็จจริงก็คือเป็นยังไงคะ มีความเป็นไปได้มีหลักฐานยืนยันใช่ไหมคะเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นประโยคที่ว่ากตเวทีหมายถึงสนองคุณท่าน เป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้โดยการค้นหาความหมายจากพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถาน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมคะอ่าอีกบทความหนึ่ง ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงคะ อ่ามันเป็นข้อเท็จจริงสิใครเอาหูมองอ่ะมีไหมอ่ะหรือว่าเราเอาปากมองอะไร ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดวงตาเป็นอวัยวะเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นเป็นข้อเท็จจริงค่ะพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการอือหือ แล้วก็อีกอันเหมือนถ้าฟังผ่านๆก็จะรู้สึกว่ามันก้ำกึ่งแหละใช่ไหมอ่าข้อความที่ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย มีใครหนีพ้นไหมคะ อ่าน้องครูถามก่อนอันนี้นอกเรื่องนะ บอกว่าอะไรใกล้เราที่สุดอะ บอกพ่อแม่พี่น้องญาติใกล้ที่สุดแต่ จริงๆแล้วสิ่งที่ใกล้เราที่สุดก็คือ ความตายเพราะยังไงทุกคนเกิดมาก็จะต้องตาย ไม่เฉพาะแต่เรานะคะสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพราะฉะนั้นทุกคน ข้อความที่ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตายพิสูจน์ได้จากประสบการณ์ใช่ค่ะ เอ่อไม่มีอะไรในแผ่นดินของเราที่ไม่ไม่เคยตายไม่เคยเกิดแล้วก็ไม่เคยตายอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นั่นเองนะคะต่อไปตัวอย่างข้อความข้อคิดเห็นอ่านดู หนึ่งก้ำกึ่งนะ นักเรียนก้ำกึ่งแล้วนะ นี่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิด อ่าลองดู แต่ ประโยคนี้เป็นข้อคิดเห็น ซึ่งไม่มีข้อการวินิจฉัยว่าการปกครองแบบไหนดีที่สุด ซึ่งมันจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพอะไรหลายๆอย่างของประเทศนั้นๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อความนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ อืม ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ คนเรียนเก่งย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอ จริงไหม ไม่จริงนะคะ เป็นข้อคิด คนที่เรียนเก่ง คือในโลกนี้มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่ไม่เคยขาด บางคนขาดแขนขาดขาขาดพ่อขาดแม่ขาดเงินขาดที่พักอาศัย แต่ความสำเร็จของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ปริมาณ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีอะไรมาอนุมานหรือมาวัดได้ มันไม่มีข้อยืนยัน เพราะฉะนั้นคนเรียนเก่ง ไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอไป มันไม่มีเครื่องยืนยัน ประโยคนี้ก็เลยเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม การรับประทานแต่ผักไม่น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกาย อ่า เห็นไหม คำว่าไม่น่าจะเป็น เออ มันก็ใช่นะครู มันจะต้องทานนั่นนี่นู่นด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้มันเหมือน เอ่อ มันไม่มีข้อยืนยันว่า ถ้าเรารับประทานแต่ผักมันจะดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันมีคนทั้งทานเนื้อ ทานผักหรือคนทานมังสวิรัติอย่างเดียวเขาก็มีชีวิตอยู่ได้อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีข้อยืนยัน บทความที่คุณครูยกตัวอย่างมาสามข้อจึงเป็นข้อคิดเห็นนะคะ อ่า ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งจะคล้ายๆคลึงกับที่คุณครูให้นักเรียนเปิดนะคะ อ่า นักเรียนเปิดมาที่หน้า ร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นักเรียนอ่านคำอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ข้อความจะไม่ตรงกับที่คุณครูยกตัวอย่างอยู่ที่สไลด์ แต่คุณครูจะอ่านจากหนังสือนะคะ ให้นักเรียนเอาไปเป็นแนวในการทำแบบทดสอบนะคะ เช้าตรู่ พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขอบฟ้า ดอกพุดตาลจะบานสะพรั่งเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ยามนี้ฉันมอง ฉันมองเห็นว่ามันช่างสวยงามเสียจริงๆ เมื่อสายขึ้น ดอกก็เริ่มขึ้นเป็นสีชมพูอ่อนปนอยู่กับสีขาว สวยเหมือนภาพวาดที่ระบายสีอย่างกลมกลืน ใกล้เที่ยงอ่าสีชมพูเข้มขึ้น ยามเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัว มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งดอก ไม่มีสีขาวอยู่เลย ใครที่พบเห็นดอกพุตานยามนี้ แทบจะไม่เชื่อเลยว่า ในเวลาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ดอกไม้ดอกนี้เป็นสีขาว จนกระทั่งล่วงเลยไปถึงเวลาบ่าย สีชมพูจัดมากจนเกือบเป็นสีแดง เวลาเย็นพระอาทิตย์ตก ดอกพุตานก็หุบ ดอกมีขนาดเล็กลง แต่สีเกือบสีแดงทีเดียว ดอกพุตานจึงกลายเป็นนาฬิกาสำหรับบ้านเราอย่างดีไม่น้อย อันนี้คือเขาให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถาม นักเรียนพลิกมาอีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้าร้อยยี่สิบสองอ่าเห็นไหมคะ ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสามเนี่ยมันเป็นให้นักเรียนจะต้องเติมคำนะคะ ให้นักเรียนจะต้องเติมคำตอบเข้าไป เขาถามว่าข้อมูลใดเป็นความจริง อ่า ข้อมูลใดเป็นข้อเท็จจริง นักเรียนสามารถแยกได้ไหมคะว่า ข้อความที่คุณครูอ่านไปเมื่อสักครู่ ข้อความไหนที่มันจะอ้างอิงได้ว่าเป็นความจริงนะคะ แนวคำตอบ คุณครูก็จะตอบว่าข้อความไหนนะที่เป็นความจริงเพราะเหตุใด อ่ะขออนุญาตนะคะ อุ้ย ขออนุญาตนักเรียน ครูกดผิดน่ะ อ่ะนะคะ ข้อความใดที่เป็นความจริง อ่ะแนวตอบนะคะ แนวตอบก็จะตอบว่าสีของดอกพุตานที่เปลี่ยนไปในเวลาต่างๆ เห็นไหมคะ เขามีการอ้างอิงเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาบ่าย แล้วก็เวลาเย็นนะคะ เขาก็จะมีการอ้างอิงเวลาซึ่งลักษณะมันก็จะตรงตามนั้น ทีนี้ข้อไหนที่เป็นข้อคิดเห็น ถ้าให้คุณครูแป้งตอบ คุณครูก็จะตอบในแนวว่า ความรู้สึกของคนน่ะ อย่างเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันสวยงามมาก เขามองดอกพุตานตอนเช้านะ มันสวยงาม แต่บางคนอาจจะมองแล้วไม่สวยก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อความตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ทีนี้ข้อสอง นักเรียนรู้ข้อมูลอะไรที่เป็นความจริงบ้าง อันนี้แนวคำตอบนะคะ นักเรียนจะตอบตามสิ่งที่นักเรียนเห็นทุกวันหรือในหนังสือหรือในข่าวก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ อืม ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะ หน้าร้อยให้นักเรียนอ่านหน้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้าร้อยยี่สิบสอง หน้าร้อยยี่สิบสามนะคะ อันเนี้ยครู อันนี้ตัวอย่างคุณครูไม่อ่านให้ฟัง อ่านอยู่ในแบบทดสอบเลยนะคะ ส่วนอันนี้คุณครูให้แนวทางการแยก ซึ่งคุณครูอธิบายไปแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องอธิบายมาก มันใกล้ตัวแล้วมันก็สั้นนะคะ การแยกข้อเท็จจริง หนึ่ง มันข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง มันมีหลักฐานพิสูจน์ได้ มันเป็นไปได้นะคะ ส่วนข้อคิดเห็นมันเป็นการคาดคะเน มันเป็นความรู้สึกนึกคิด มันเป็นข้อคิดเห็น มันเป็นข้อสันนิษฐาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านข่าวฟังข่าว หรืออ่านหนังสือ หรืออ่านบทความประโยคจะต้องแยกได้ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็น เช่นแป้งบอกว่า วันนี้เมฆเยอะจังเลยอ่ะ ตอนเย็นฝนต้องตก ซึ่งอันนี้จะเป็นข้ออะไรคะ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ อ่า บางทีฝนอาจจะไม่ตกก็ได้ มันจะต้องเป็นข้อคิดเห็น ใช่ไหม อ่า โอเคนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า ข่าวดีเราอาจจะได้เข้ามาเจอกันในห้องเรียนก็ได้ หรือยังไงคุณครูจะแจ้งให้ทราบ แต่ว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าในชั่วโมงหน้าคุณครูแป้งมีอะไรมาฝากนักเรียน สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคน อย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งงานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว